เขมรน่ะ ที่มึงบอกว่าเป็นขี้ข้าหรือเป็นทาสของเซียมนาหลายหลายร้อยปีนั้นน่ะ <laughs> กูก็ว่าใช่นะ แต่ไม่ใช่เขมรกู คือเขมรสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษมันยังเป็นขี้ข้าอยู่จนทุกวันนี้อีสัตว์ <laughs>
ป้าคะตั้งแต่ป้าเกิดมาเนี่ย เคยมีคนรักป้าสักคนไหมคะ พ่อแม่ลูกผัวของป้าเนี่ย รักป้าสักคนไหมคะ ทำไมกิริยาของป้า ถึงได้บ่งบอกถึงการที่ป้าขาดความรักความอบอุ่นขนาดนั้นคะป้า
แต่สมัยก่อนนั้นน่ะเขมรน่ะ ก็คืออันเดียวกันนั่นแหละ ทั้งเขมรบนเขมรต่ำเป็นเขมรเดียวกัน แต่พอพวกมึงนั่นแหละเสียมแหละมันตีตีแล้วยึดอำนาจได้มันจับได้พวกฝ่ายข้างบนเนาะแต่ฝ่ายข้างล่างมันไม่มาจับได้ เพราะเขายังสู้อยู่กับมัน มันก็เลยจับได้แต่พวกที่มันหลายจังหวัดอ่ะสามสิบกว่าจังหวัดอ่ะนั่นน่ะคือเขมรสุรินทร์ศรีสะเกษบุรีรัมย์นั่นน่ะเป็นขี้ข้าของเซียมอ่ะถูกแล้วมึงพูดถูกแล้วเออนั่นแหละคือขี้ข้า
อันนี้คือประวัติศาสตร์ที่ป้าเขียนเอาเองขึ้นมาใช่ไหมคะป้า ใครที่ไม่เข้าข้างป้า ป้าก็จะใส่ร้ายป้ายสีเขาแบบนี้ใช่ไหมคะ ทำไมตรรกะความคิดของป้าถึงได้ต่ำตมขนาดนั้นคะป้าคะ
มึงต้องเข้าใจนะ ไม่ใช่ขี้คานั่นน่ะคือกูไม่ใช่นะมึงไปคิดใหม่แล้วกันเพราะว่าเขมรน่ะแยกเป็นสามภาคแล้ว แต่ก่อนแค่สองภาค มีเขมรบนเขมรต่ำใช่ไหมแต่ณตอนนี้เขาแยกเป็นสามภาคมีเขมรกลางเพราะว่าเขมรต่ำจะอยู่ฝั่งเวียดนามนู่นอีสัตว์
อันนี้ป้าก็แยกเอาเองอีกใช่ไหมคะป้า คิดเองเออเอง คนนั้นถูกคนนี้ผิด พูดเองตัดสินเองว่าคนนั้นดีคนนี้ชั่วคนนั้นถูกคนนี้ผิด แบบนี้ใช่ไหมคะป้า ป้าเป็นคนตัดสินใช่ไหมคะ คิดเองตัดสินเองแบบนี้ใช่ไหมคะป้า
มึงไม่รู้เลยอีสัตว์เอ้ยเขมรที่เป็นทาสเป็นขี้ข้าอยู่จนทุกวันเนี่ยคือเขมรบนเขมรศรีสะเกษบุรีรัมย์เขมรสุรินทร์นะนั่นน่ะที่พวกมึงจับได้ไปเป็นเชลยศึกแล้วก็จะเป็นทาสอยู่จนทุกวันนี้มันก็ซื่อสัตย์กับพวกมึงอยู่นะ
ใช่ค่ะป้า เขมรสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษอ่ะ เขาซื่อสัตย์เขาไม่เนรคุณต่อแผ่นดินที่เขาเกิดมา แผ่นดินที่เขาได้พึ่งพาอาศัย เขาไม่สันดานจันไรเนรคุณเหมือนเขมรต่ำอย่างป้าค่ะ ที่มีจิตใจต่ำกว่าหมา วาจาก็ต่ำความคิดก็ระยำ พฤติกรรมก็ยิ่งสถุน แก่จนผมสองสียังไม่รู้จักคำว่าบุญคุณ สันดานเนรคุณสมกับเกิดเป็นทาสของตระกูลฮุนให้ฮุนเซนล้างสมอง พูดจาพาทีก็จองหองพวกสมองเขมรชั้นต่ำ ถูกต้องแล้วค่ะที่ได้ไปเกิดอยู่กับผู้นำที่พาทำแต่เรื่องระยำกับอัปรี
เชฟไทยสายฮา สถานีเว้าพื้นคน